สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ วันนี้ครูไมค์มีเพลง อารมณ์ของฉันมาให้นักเรียนชมด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนไปชมกันได้เลยค่ะ
เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ
ต่อไปนะคะเป็นหน่วยที่สิบสองค่ะ อารมณ์ของฉันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สิบสองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ หน่วยที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ คือหน่วยอารมณ์ของฉัน ภาษาไทยหน้าสิบเก้า แล้วก็กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ นักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หน่วยที่สิบสอง หน่วยอารมณ์ของฉันนะคะ จากนั้นนักเรียนเปิดหน้าแรกเลยค่ะ ครูไม้จะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นการจำแนกอารมณ์ความรู้สึกให้ถูกต้อง อ่า ทีนี้เมื่อกี้นักเรียนได้ดูเพลงเกี่ยวกับอารมณ์ของฉันไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูภาพแรกเลย อ่า อันนี้คืออารมณ์อะไรเอ่ย อารมณ์ดี ดีใจนั่นเองนะคะ ก็คือน้องคนนี้เขามีอารมณ์ดีอยู่ใช่ไหมลูก เขาก็มีการยิ้มแย้มถูกต้องไหมคะ ต่อไปรูปที่สองที่ครูไมค์ชี้ เขาเป็นยังไงคะ หน้าเศร้า และมีอะไรไหลออกมาจากตาคะ น้ำตาคือเขากำลังร้องไห้ เขาเสียใจอยู่ถูกต้องไหมคะ อ่า ดูรูปต่อไปเลยค่ะ น้องคนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย อุ้ย มีควันขึ้นที่หัวด้วย แยกเขี้ยวตาเป็นสระอีเลย เขาทำไมคะ เขาโกรธหรือโมโหอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปภาพเด็กคนนี้ทำตาโตเลย คิ้วตกอ้าปากหวอขนาดนี้ เขากำลังเอ๊ะอ๋ออยู่ใช่ไหมคะ เขากำลังเอออะไรนะ กำลังสงสัยงงงวยค่ะนักเรียน อ่า ทีนี้นักเรียนของครูไมค์ในวันนี้มีอารมณ์ยังไงกันบ้างนะ ไหนวันนี้ใครอารมณ์ดีบ้างเอ่ย อ่า วันนี้ใครร้องไห้แล้วบ้างไหมคะ อ่า นักเรียนต้องอารมณ์ดีอยู่เสมอนะคะ จะได้เป็นเด็กที่น่ารักสุขภาพดีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนหยิบภาษาไทยพื้นฐานขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าสิบเก้านะคะ คำชี้แจงฝึกออกเสียงและเขียนพยัญชนะและคำ อ่า ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เขียนตัวพอพาน อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ พอพาน อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอพาน จากนั้นนักเรียนก็นำดินสอมาเขียนพานให้เรียบร้อยเลยนะคะ พออานอพานตามรอยปะตรงนี้ จากนั้นนักเรียนเห็นรอยปะตรงนี้ไหมคะ นักเรียนก็เขียนพอพานลงไปเลยทุกตัวเลยนะคะ แต่ก่อนไปเขียน เดี๋ยวครูมายจะให้ดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันก่อนค่ะ ติ้ง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนักเรียนก็เขียนพอพานตามจุดตรงนี้ให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ ต่อไป ฟอฟัน อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ ฟอฟัน อีกครั้งหนึ่งค่ะ ฟอฟัน จากนั้นนักเรียนก็นำดินสอมาเขียนฟันให้เรียบร้อยนะคะ ฟออะนอฟัน นะคะ ฟอไม่หันอากาศนอฟันนั่นเองนะคะ จากนั้นไปดูรอยปะตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนก็เขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยเลย แต่ก่อนยังไงก็ไปดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันเลยค่ะ ติ้ง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนักเรียนเห็นจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนฟอฟันให้เรียบร้อยเลย และพอพานกับฟอฟัน มีลักษณะการเขียนวิธีการเขียนที่เหมือนกันเลย แต่พอพานจะไม่มีหางยาว ฟอฟันจะมีหางยาวถูกต้องไหมคะ เขียนเหมือนกันแต่ฟอฟันหางเป็นยังไงคะ หางยาวนั่นเอง นักเรียนฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ครูไมค์จะให้นักเรียนใช้กรรไกรตัดกระดาษก่อนนะคะ ในวันนี้ให้นักเรียนหยิบกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ที่มีลูกโป่งนะคะ จากนั้นนักเรียนก็นำกรรไกรที่ครูไมค์เตรียมให้ไว้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มตัดจากตรงนี้นะ จุดตรงนี้นะคะ ค่อยๆตัด อันนี้ก็เป็นเส้นตรงตัดไปหาลูกโป่งเลยค่ะ ตึ้ง ตัดไป ต่อไปก็เป็นเส้นโค้ง ตัดตามเส้นรอยปะตรงนี้ให้เรียบร้อยทุกอันให้ถึงลูกโป่งเลยนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะนักเรียน แค่นี้เอง สู้ๆนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย